มื้อนี้พา FC มาขอตามตัวเลขนำแม่เฮาเด้อแม่เฮาฝันดีแล้ว แต่ว่าแม่พิมพ์ก็ลงให้เบิ่งแต่ต่องวดละจ้าแม่เฮาฝันได้ต่องวด
เอาเกลือเขาได้สิ
แต่ว่ามาฝัน
โอ้มาตาไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวได้อยู่
ฝันซ้ำอีกว่าซั่นแม่เฮาฝันซ้ำอีกแล้ว แสดงว่าจะโชคใหญ่เนาะแม่เนาะฝันว่าจังไดแม่เว้าให้อันลูกฟังนำแหน่จ้า
โอ้ ฝันว่างูกัดมือ
จ้า
งูกัดมือกับมับ บีบคอมันลัดนี่ออกงูมันก็ตาย
งูตายเลยบ่จ้าแม่
ตาย
งูเขียวบ่หรืองูหยังแม่
งูเขียว
เลือดออกบ่แม่
มันกัดมันก็ออกนั่นล่ะเนาะ ก็ยังคือว่าเจ้าของสิตายอยู่งูเขียวมันมีพิษเนาะ
โอ้
<laughs> ในฝัน
งูเขียว ทำไรสนุนบกัดดีเนาะงูเขียวเนาะ
เออ
คือฝันดีแต่มันเพิ่นมาให้โชคติแม่งวดนี้
เอาเมียขึ้นก็ว่าอยู่เด่นนะ คันสิให้ก็คือว่าให้เป็นตัวล้วนมาเฮ็ดหยังจังซี่หูเมียขึ้นได้ดิ
จ้า
มากัดตีนกัดมือสิเห็นบ่แม่
เออ
ให้เป็นตัวพอแจ้งๆแน่มันบ่แม่
แม่นบ่ให้เป็นตัวมันก็ตียากคือว่านั่นล่ะ
นี่ละแม่เฮาฝันได้แล้วเพิ่นสิบอกตัวเลขมานี่ล่ะ
42 82 74ห่วย 74ชื่อได้บ่ล่ะ
เป็นเอาไม่ก็ได้74
ผู้ใดก็ถาแตะเลขแม่ปันแม่ปันตัวจริง พอดีอ้ายเราอันบ่สำบายจ้ะแม่เฮาก็เลย ค่าแต่ยากเนาะ บัดนี้ไข้แน่ล่ะจ้ะออกมาอยู่บ้านแล้วแม่เฮาก็เลยมีสมาธิ ขอเลขให้ FC ก็แม่พิมพ์แล้วว่าซั่น ฝันดีฝันใดเลยเด้อจ้ะ เขียนให้เองเลยเด้อ FC ฝันเองเขียนเองเลยมื้อนี้ แม่ปันจะให้เองกับมือเลยมื้อนี้
เอาลายมือแม่นี่นะ
เอาลายมือแม่เฮาแล้วจังสิขังฝันแล้วก็ตีความฝันออกมาแล้วก็เขียนให้ลูกให้หลานเบิ่งเลยบาด
แต่ฝันเห็นงูนี่ยายตีเอา74นี่
ปกติคือกันกับผมเนี่ย เพราะว่าอีแม่อันเป็นซีเห็นแล้วเนาะแม่เนาะ
ให้พ่อจิตแม่เฮาให้แจ่มให้แจ้งค่ะ
นี่ได้แม่เฮาให้แล้วนี่42นี่82นี่อันแม่ว่านี่อันที่ว่างูกัดอันมือนี่เพิ่นตีเป็น74เด้อ อันนี้27โอ้ตรงกันนี่นี่ไม่พิมพ์นี่
จ้ะ
27แล้วก็26อันนี้เลข3ตัวเนาะ327 473อันนี้376เนาะแม่เนาะ
แม่น
376
เด้อแม่เฮาจับคู่แม่เฮาตีเลขให้เด้อ FC เบิ่งเด้อแม่เฮาฝันดีจ้างวดที่แล้วก็8668เต็มๆเข้าเต็มๆมา 3-4 งวดแล้วเด้อเลขแม่ปันเฮาเนาะ
ว่าหลายตัวว่าหลายตัวเลข
มันว่าอะไร
แต่ว่าเขา ถือ
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อมาตามตัวจริงให้เราเด้อจ้านี่แม่เฮาก็มีสมาธิแล้วก็เลยฝันดีแล้วว่าซั่น
นี่ได้ตัวเต็งแม่เฮา76กับ72เพิ่นขีดไปให้
ตัวเต็งมันบ่จ้ะ
ขีดไป
ค่ะผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่พิมพ์พารวยเนี่ยเด้อจ้ะอีกช่องหนึ่งก็ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคจะมาตามหอดหมองหอดเฮือนแล้วเด้อค่ะเด้อเลขแม่เฮาแม่ปันเฮานี่ล่ะจ้า งวดสิมานี่17มกราคม65ก็ขอให้ได้โชค
ให้โชคให้มันตัวทุกผู้ทุกคนตัวให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาตัวเนาะ
งวดนี้คิดว่าจะถืออีกคือเก่าแม่นบ่จ้าแม่
ไม่ว่ามันสิต่ำยุ่นแล้ว
ฝันจังซี่แต่เก่ามันได้แล้วมันบ่แม่
อืม
คันฝันจังสิแปลว่าแม่นคักแล้วเนาะแม่เนาะมัก
มืองูเขียว แต่ว่าบีบข้อเลยบีบข้องูนี่ออกจากมือ
งูเขียวที่แม่งูเขียว
แต่ว่าบ้านแก่ไฟฟังหรอก
แกให้ลูกฟังคนแรก
เขาจะเว้านี่ล่ะ
โศกอันนี้ล่ะ
อืม
ฝันดีตัวเขาจังสันเนาะ
อืม
จักนิ้วก็สร้างเป็นหาคือเก่า
มันกัดมือเนาะเออแม่นแม่นค่อยแม่ว่าน่ะ
อืมกัดมือนี่ล่ะคาบนกตัวมาแต่ว่าบ่ตัวยาวเลยนี่ล่ะตัวงูมันตัวงูหน่อยนะว่ามันช่างมากากัดตัวแค่บีบข้อรัดข้างเหนือ
ตายบ่แม่
ใจแล้วนะบีบข้อนะครับ <laughs> บีบให้มันใจ
ฝันดีจ้ะ
ฝันดีได้อจังสิ
อืม
สิมีโศกไงตัวนี่แม่
โศกใหญ่เด้อบาดใช้พออุทิศเลขแม่ปันเฮา
นี่เด้
ย่าน FC อันบ่ชัดเจนแม่จ้าอัน
เขียนให้ใหม่
ได้เขียนให้ใหม่อันเลขแม่เฮานี่เด้อจ้ะ327 473 376เลขสองตัวก็42 82 74 27แล้วก็26ก็มักเอาตัวใดเฮาก็เน้นโลดเพราะว่าที่ยายเรามัก27อันบ่ที่เราเน้นให้
เพิ่นเน้นให้27
เน้นให้27เด้อจ้ะ FC แม่ปันเฮาก็ตีความฝันออกมาแล้วเนาะเราเลยจับให้เลยเพราะที่ว่าอันจับให้แน่แม่เขียนให้แน่ว่าซั่นเอาลายมือแม่เฮาแล้วจังโศกว่าซั่น
ก็เลยมันบ่ชัดก็เลย
มันบ่ชัดของแม่เฮาเขียนก็เลยเขียนให้ใหม่กับตัวเดียวกันนี่ล่ะจ้ะบาดนี้ใส่เบิ่งหม่องแม่เฮาเขียนให้ FC เบิ่งอีกเทื่อนึง
นี่เด้
ตัวเดียวกันนี่ล่ะจ้ะ
ตัวเดียวกันนะ
อันนี้ของลายมือแม่เฮาเนาะแม่เฮาเขียน
ย่าน FC บ่เห็นนะ
อัน FC บ่ชัดเจนจ้ะเพราะที่ก็เลยเขียนให้อีก จ้ะ
ตัวเดียวกัน
งูกัดมือเรา เราเลยตีออกมาให้ยังค่ะ ค่ะผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคนะเด้อค่ะ ตอนนี้ก็ เอาคำว่าเนื้อย่างออกเด้อ FC ก็พิมพ์เข้าไปเด้อค่ะคันบ่เห็นแม่พิมพ์แม่พิมพ์ลงคลิปซุมื้อนั่นล่ะจ้า บ่มีว่าบ่ลงเด้อลงมื้อละคลิปสองคลิปนี่ล่ะจ้า พิมพ์เข้าไปหาแม่พิมพ์แน่ก็พ่ออุทิศช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคเด้อค่ะ ตัดคำว่าเนื้อย่างแล้ว เพราะว่าเฮาบ่ได้ค้าได้ขายแล้วนะจ้า ไปหาตัวเลขซื่อๆนี่เด้อเลขที่แม่เฮาให้งวดที่แล้วเข้าตรงๆเด้อค่ะเด้องวดที่แล้วนี่
เข้าตรงๆเลย 68ตรงๆเลย
68เข้าตรงๆจ้า
แล้วว่าไปนำหาแม่เฮานั่นน่ะ เพิ่นฝัน
บาทที่นี่ของงวดนี้
เพิ่นฝันว่าแม่นหางวดอยู่
นี่ละจ้ะ327 473แล้วก็376 4274แล้วก็82เนาะค่ะ27แต่ว่ากะที่เพิ่นเน้นๆให้ก็คือ27เด้อ FC
แม่เฮาว่าเขาแล้วว่าซั่นได้แล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
มันกัดมือเพิ่น แสดงว่าถือแล้วแม่เฮาว่า จะแคปหน้าจอไปเด้อค่ะเด้อ จะได้โชคได้มานำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ